MamBob Let's Go จะสอนทำน้ำพริกอะไร
อ่าตำเลย พริกแกงพริกนกค่ะ
แกงพริกนก
อ่าใช่ของคนหัวหินเลยตรงเลย
พริกเยอะขนาดนี้เหรอ
ได้อ่ะอ่ะตำเลยตำเลย
ได้ไหม
bobby ตำ
เอาใส่กะปิไปเลยกระแดไม่ได้ไม่กระเด็น
อ่า อ่ะ
เออไม่ต้องกระเด็นเข้าตายุ่งเลยนะทีนี้แค่ดมมือก็มันร้อนแล้วเนาะแกงนก
แกงพริกแกงพริกนก
ฮะ
แกงพริกนก
แกงพริกนกนกพิราบเปล่านกพิราบเปล่า
แกงแกงส้มแกงแกงส้มพริกนก
แกงส้มอ่ะ
อ่าแกงส้มพริกนก
นกอะไรอ่ะ
แล้วก็นกเนี่ยพริกนกเนี่ยไม่มีนก
ไม่มีนก
มีแต่ปลามีแต่ทะเล
ทำไมไม่ชื่อนกอ่ะ
ก็คนหัวหินเขาเรียกแบบนี้เขาใช้พริกนกตำอย่างเดียว
ว้าว
แล้วก็กะปิหอมแดงแค่นั้นน่ะ
เราต้องตำถึงละเอียดเลยไหม
เป็นสูตรของเขาใช่ใช่แล้ว bobby ตำไหวไหมไม่ไหวเดี๋ยวพี่มุ้ยตำให้
ไม่ไหวอันนี้เหงื่อออกเฉยๆอันนี้เหงื่อออกเฉยๆ
อ๋อ
<laughs> ไม่ร้อนหรอกเหงื่อออกเฉยๆ
ละเอียดยังยัง
โอ้ยเอ้ยเป็นชั่วโมงอะ
ตำอีก ตำเลยตำเลย ไม่ถึงถึงคนรอตายเลยกินน่ะ
<laughs> ดูดิป้ามือเดียวอ่ะเดี๋ยวผมลองดูลองอืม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 ผมต้องระวังเหงื่อลงในครกด้วย
ดีอร่อย
<laughs> ภรรยาไม่ช่วยเลยนะเนี่ยแมมอยู่ไหนอะแมมไปทำอะไรอยู่
ไม่แมมแมมชอบบรรยากาศอะ
ฮะ
บรรยากาศจะดี
โอ้โห
แมมไปไปนั่งชมวิว
MamBob Let's Go